ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ God Rex ตอนนี้เราอยู่ในเกม Team of Fortress ซึ่งมันก็เหมือน Team Fortress แหละแค่เป็นมือถือ วันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรกันดี สปายก็แล้วกันอะ โหมดวันนี้ที่เราจะมาเล่น โหมดดันรถนั่นเอง ดูซิว่าเราจะเละไหมหรือว่าเราจะชนะ ก็อย่างสมศักดิ์ศรี มั้งนะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งแดง ฝั่งแดงนี่ต้องป้องกันมั้งนะ ฝั่งแดงต้องป้องกัน เดี๋ยวกดท่าเต้นโชว์ก่อน นี่ อ้าว ไอหมอ ไอหมอบางบาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียดายอย่างหนึ่งนะ ตรงที่มันไม่มีปุ่ม reload เนี่ยแหละ มันไม่ชิน ที่ชื่อว่า มา เริ่มกันเลย ความสามารถ sniper คือล่องหนได้ แต่เสียดายที่เขายังแบบไม่มีแบบให้แปลงเป็นฝั่งตรงข้ามได้ ไม่งั้นจะมันกว่านี้อีก เนี่ยแหละ ที่ผมทำประจำ ก็คืออ้อมไปแทงหลังแม่งเนี่ยแหละ มึงเจอกูแน่ มันมาถึงกันยังวะ มันกำลังดันกันมา อ๋อ สปาย เอา ปาด จ้วงปาบ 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 พวกแกไม่รู้เลยไง พวกแกเคยตายทีละตัว ทีละคน ทีละคน นี่ เฮ้ย สเกลกูตกใจหมด อ้าว อะไรเนี่ย อ้าว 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 สปายขาติดบันได อ้าว ทีมมีสปาย2คนนี่ ไม่ได้เรื่องมือสมัครเล่น อึ๊บ ไม่โดน อึ๊บ จ้วงปาบ จ้วงปาบ จ้วงไม่โดนเลยอะไรกันนี่ นี่ โอ้โห ฝั่งเรานี่ เหมือนทารุณฝั่งเขามากกว่าวะ เอาหายอ๋อ จ้วงป้าบจ้วงป้าบ ยังไม่สงสัยหน่อยเหรอว่าทำไมเลือดมันลด อ๋อเฮ้ยอยู่ก็หายล่องหน จ้วงป้าบจ้วงป้าบ จ้วงป้าบจ้วงป้าบ sniper จ้วงป้าบเฮ้ย spy spy จ้วงป้าบจ้วงป้าบ เฮ้ยเดี๋ยว spy หัวติดบุหรี่ What the fuck อ่า อะไรเนี่ย ขาติดบันได spy ไอ้วัยรุ่นทำไรอ่ะ อุ้ยเหี้ยตกใจหมด อ๋อ จ้วงป้าบ จ้วงป้าบมองไม่เห็นเหรอมันตาถั่วหรือไงวะเนี่ย จ้วงป้าบจ้วงป้าบ รู้สึกมันไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีแล้วว่ะ ไม่ มึงรู้จัก Assassin's Creed เปล่าฮะ Assassin's Creed Assassin's Creed เสียบด้านหลัง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยตะกี้ spy โอ้นั่นไงว่าแล้ว จ้วงป้าบจ้วงป้าบ จ้วงป้าบ sniper โอ้ย spy อะไรว่ามึงกูฟันไม่โดน จ้วงป้าบจ้วงแม่งเลย วันนี้ไอ้มันไม่มาเพราะว่างานมันเยอะนะเรียนออนไลน์ก็ต้องเข้าใจหน่อย อืม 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 เอ้ มันหายไปเฮ้ยเกือบแล้วกู จ้วงป้าบจ้วงป้าบสวม skin ด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเกือบ จ้วงป้าบจ้วงป้าบ เอ้าเฮ้ยอยู่ก็หาย Spy ตัวที่โกงโคตรๆในเกมเฮ้ยจ้วงป้าบจ้วงป้าบเฮ้ยจ้วงป้าบจ้วงป้าบจ้วงป้าบชนะ จ้วงป้าบ เฮ้ย เอาตัวที่มันเซิร์ฟๆหน่อยก็ เรามาเล่นสเกลกันดีกว่า เล่นโหมดอะไรดี deathmatch ก็แล้วกันอะ เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้แหละ What the fuck นี่เป็นไงสเกล
Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
ปลา โอ้ยหัวติด อ้าว the fuck เฮ้ย ร่องเล็กแค่นี้มึงตกมาได้ไงวะ เฮ้ย Demoman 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 เหรอ Demoman โอ้ยเฮียเลย สองฟ้าไม่ตายวะ ไพโลไพโลไพโล เกือบตาย MCA MCA เอาไงฮะ นี่ นี่ตาย ไพโลเหรอฮะ MCA MCA ไพโลไพโล เอาไงฮะ เฮ้ย spy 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 MCA เอาไงฮะ spy ริวจิโนเคียโนเคลียทำไมมันไม่ตายวะ เฮ้ย spy หาย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
何？お前はもう死んでいる。
เอออะ ตายมือบิดตะกี้ ตายมือบิด ปาปาปา เฮ้ย Demoman Demoman เอ้ยอยากโดนเปล่า
何？お前はもう死んでいる。
Demoman อะ ที่สัตว์ เดี๋ยวเราลองใช้ปืนกันบ้างดีกว่า เพิ่งพูดไปตอนแรกไพโลไพโลไพโล ยังไงฮะเจ้าไง
I'll be gentle.
เฮ้ย ไอเชียพวกเรานี่หว่า โบ้ง ขึ้นขึ้นขึ้น ฮึบนี่ reload reload เอาหาย เอาไงเดมอนแมนเดมอนแมนใจเย็นใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น MCA วัยรุ่น ฮ่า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 นั่นชื่อมึงเหรอวะน่ะ อือหือ อ่ะ บอกว่าไงเฮเว่ The fuck เฮ้ยทำอะไรวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น โอ้โหสาวสู้ มา ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะคลิป Minecraft นี่ต้องรอไปอีกสักพักนะเพราะมันต้องตัดนานเข้าใจกันหน่อยนะ ช่วงนี้มันเหนื่อย <laughs> กูติดการ์ตูนด้วยแหละ แล้วเจอกัน